เสร็จแล้ว
ไม่ย้ายใหม่หรอ ไปอาบน้ำมานะ
แล้วก็ขับตาม มอเตอร์ไซค์นะครับ ค่าฝากรถรวม ค่าเขา มารับแล้วก็เอ้ยมาส่งแล้วก็มารับนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ก็วิ่งออกจากท่าเรือมาไม่ไกลนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่านะ ว้าวอ๋อมีลานแบบนี้เลย นี่นี่อยู่โบราณ ไปนั่งร่มร่มร่มกันก่อน
สังเคราะห์
อีกตั้งครึ่งชั่วโมง
สังสังเคราะห์แสงอยู่
รออาร์ตไง เดี๋ยวขออนุญาตไปลงเรือก่อนนะคะ
อ้าว
ว้ายเอามาด้วยเหรอนะ
เล็กมาก
ใช่ของเราไหมเนี่ย
ใช่ มารอบแรกของวันนะครับ คนก็จะน้อยๆแบบนี้แหละ สบายมาก
พี่หญิงโทรหารีสอร์ทก่อน
Let's go. วันนี้น้ำนิ่งมากเลยนะครับ หมึกหมึกน่าจะได้เยอะครับวันนี้จะได้หมึกไหมครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
น้ำใสจัง
ไป ลุย เตรียมของมาเองหมดเลยนะครับเนี่ยมีฟินด้วย เสื้อกัน เสื้อกันตกน้ำเขาเรียกอะไรครับ ชูช
ชูชีพี เสื้อกันตกน้ำ น่ารักอ่ะ
เรามากี่วันครับเนี่ยเตรียมของขนาดเนี้ย
เอ่อ <laughs> ที่จริงว่าจะมาอาทิตย์หนึ่งค่ะแต่ผู้จัดการให้ลาแค่สองวัน
อ่า
ถึงแล้ว Cococape นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลยตามไปเลยค่ะ นี่เนี่ยค่ะ มี welcome drink ด้วยนะคะ
ไปบีดูเมนูสิคะ
ชนแก้วค่ะ
นี่นะครับ กะเพราทะเลมื้อแรกของเรา
อุ้ยน่ากินมาก
จานละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทสั่งจากที่พักโคโค่เคฟเลยนะครับ
ทะเลไข่ดาว
ครับ
ค่ะ
น่ากินมาก
น่ากินเนาะ
ลองสักคำ
นี่นะอัพโหลดบนบนเรือได้อะ customer เฮ้ยลูกค้าก็โทรมาจังเลย
อืม อร่อย รสชาติดี
พี่ขอดูหน่อยพริกแห้ง ตักกันหน่อยนี่คือน้ำลายมันไหล
สามหนุ่มสามมุมนะครับ ที่นี่ก็มีกิจกรรม พายเรือใบนะคะ ชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสามารถมาได้นะคะ ก็จะมีมุมแบบชิลๆมากมาย นะคะ เป็นมุมชิลๆที่หน้ารีสอร์ทก็คือถ้ามาที่นี่ก็แทบจะไม่ต้องไปที่ไหนแล้วนะคะ ช่วงนี้ทำไมเงียบๆจังเลยคะ
ไม่มีตัวเลยเย็นละ
ไม่ย้ายมาหรอ
ไม่ย้ายหรอก
ไปอาบน้ำมานะ ทำไมหน้าเครียดเครียด มีสาวฝรั่งมาคุยหน้าเครียดเลยนะคะทุกคน
สาวจีนสาวจีน
อืมแล้วลูกนั่นน่ะ
สเปคฝรั่งอ่ะ
ฮะ
พี่สเปคฝรั่งอ่ะ
อ่ะฮะโอเค แล้วค่ะ จะเป็นอาหารแบบนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะทุกคน ของกินเยอะมาก หยิบเลยค่ะ แน่ มีน้ำส้ม orange juice green juice แล้วก็น้ำเปล่า
อ้าว คนรอจะมารอจ่ายแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะมามาดูค่ะมาดูเลย
อ้าว มีคนมาช่วยจ่ายแล้วเนี่ย
รูปบัตรได้สิรูปบัตรขากลับ
เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ไปดูตอนขึ้นเรือกันเลยค่ะ
สิบวิ
ทำไมตรงนี้น้ำนิ่งมากเลย
ออกมาแค่นิดเดียวเองทำนิ่งเฉย
ถ้าว่าเช้ามาอย่างนี้แม่งน่าตกหน่อย
ลืมอะไรครับ
จริงๆแล้วขี้โบวันนี้
เมื่อกี้ลืมอะไรนะโอ้ยสามสามอายุหรือเปล่า
บ้าอายุยี่สิบสามค่ะ อันนี้
อันนี้
อันนี้อันนี้หน้าอกค่ะ
โอ้นี่ก็หน้าอกเหมือนกันค่ะ
ทำไมมันเล็กไปนะสามสาม
ว้ายสามสอง